ารย์พระภิกษุสามเณรทุกรูปกราบท่านแม่ชีกราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พีรวัฒน์สิริสานนท์และพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ ก็สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณช้านนะคะแล้วก็นายจรที่กำลังทำงานอยู่นะคะสวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันนะคะ เช้านี้ก็เช่นเคยนะคะแล้วก็ทำกิจนะคะทำวัดสวดมนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาพบกันในรายการปฏิสันถารด้วยธรรมนะคะเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะ ก็ที่ ศูนย์การเรียนรู้วิธีดับทุกข์ด้วยพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมนะคะท่านอาจารย์ก็มอบหมายให้คุณครูพี่ช่อนะคะมาแสดงธรรม ตอนเช้านะคะให้ทุกคนที่สำนักนะคะได้ฟังธรรมกันและก็ได้มารวมกันนะคะในศาลาเพื่อความสามัคคีนะคะ ก็วันนี้นะคะคุณครูพี่ช่อก็จะขึ้นหัวข้อใหม่ จากหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้น ภาคที่2โดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะวันนี้ก็ในหัวข้อ อายตนะภายใน6อย่างนะคะเราก็มาฟังกันดูนะคะว่าพระพุทธองค์ตรัส ไว้ว่าอย่างไร ก่อนอื่นก็ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะครูพี่ชอบก็ขอแชร์ก่อนนะคะเพื่อ ให้ธรรมะเป็นทานนะคะ ช่วยกัน เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แชร์ก่อนเลยให้ธรรมะเป็นทานก่อนเลยนะคะ เพื่อที่ กัลยาณมิตรของเรานะคะที่รอติดตามรับชมอยู่ก็จะได้ เห็นนะคะ แล้วก็ช่วยกันแชร์ ไปเยอะๆนะคะ ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เราได้เจอคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องช่วยกันรักษาแล้วก็สืบทอด ทั้งด้วยการที่ทรงไว้ที่ตนเองด้วยแล้วก็เผยแผ่ให้บุคคลอื่น ที่แสวงหาหนทางพ้นทุกข์นะคะ เราก็จะได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์นะคะ เราก็จะไม่เป็นบุรุษคนสุดท้ายเราได้ตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้า ตอบแทนคุณ พระธรรม ตอบแทนคุณพระสงฆ์สาวกที่ท่านรักษาแล้วก็สืบทอดมาจนถึงรุ่นของพวกเรานะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ ในหัวข้ออายตนะภายใน6อย่าง พระพุทธเจ้าขอโอกาสอัญเชิญพระสูตรเลยนะคะ จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่11สุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาฏิกวรรค หน้าที่207ถึง220ข้อที่304ถึง325หมวด6ปสาทิกสูตร ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายธรรมมีประเภทละหก ละหกที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้วมีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกันพึงสังคายนาไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืนตั้งอยู่นานนั้น พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมาก เพื่อความสุขแก่ชนมากเพื่อความอนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อายตนะภายใน6อย่าง 1. อายตนะคือตา อายตนะคือหู อายตนะคือจมูกอายตนะคือลิ้น 5. อายตนะคือกาย 6. อายตนะคือใจ วันนี้เราก็มาเรียนรู้อายตนะภายในกันนะคะว่า พระองค์ตรัสถึง อายตนะ อายตนะคืออะไร ค่ะ ก็ที่พระองค์ตรัสนะคะ ตานี่แหละค่ะพระองค์เรียกว่า อายตนะ ก็คือการ เชื่อมต่อใช่ไหมคะ ตาเรามีทุกคนมีตาใช่ไหมคะมีตา มีหู เนี่ยค่ะ ตาก็คือเอาไว้ ตาเนี่ย ก็คือรูปใช่ไหมคะ อายตนะภายในก็คือเชื่อมต่อกับรูป อายตนะคือหูหูก็มีหน้าที่ ก็คือได้ยินเสียงใช่ไหมคะ อายตนะคือจมูก เนี่ย ก็คือมีหน้าที่ได้กลิ่น อายตนะคือลิ้น ลิ้นก็มีหน้าที่ ลิ้มรสใช่ไหมคะก็คือเชื่อมต่อ อายตนะคือกายกายก็ ถูกต้อง กระทบสัมผัส อายตนะคือใจ ถูกต้องธรรมารมณ์นะคะที่พระองค์ตรัสอายตนะภายในทุกคนมีตาใช่ไหมคะมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกายมีใจ เนี่ย ถ้าเราไม่รู้จัก หน้าที่ของตา เราก็จะยึดว่าตาเนี่ย เป็นของเราใช่ไหมคะเมื่อเห็นรูป คือเขามีหน้าที่ กระทบเท่านั้นนะคะมีเชื่อม ก็คือมีวิญญาณเนี่ยค่ะ อย่างตาเราเห็นรูปใช่ไหมคะถ้าเราไม่ได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็จะคิดว่าเป็นเราเห็นใช่ไหมคะ แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสสอนให้เรารู้จักว่าตาเนี่ยเขาเป็นเพียงรูปใช่ไหมคะแล้วมีวิญญาณเนี่ยมาอาศัย วิญญาณทางตาเนี่ยเมื่อเราเห็นรูป พระองค์ให้เรามีสติมาที่กายนะคะมีสตินึกมาที่กายพอตาเห็นรูปแล้วเนี่ย ให้เรา กระทำไว้ในใจคือมนสิการนะคะอบรมสอนจิตตนเองว่าเนี่ยวิญญาณรู้แจ้งรูปไม่ใช่เรารู้รูปไม่ใช่เราเห็นรูป บอกว่าวิญญาณเนี่ยรู้แจ้งรูปไม่ใช่เรา เห็นไม่ใช่เรารู้แจ้งรูป เราก็มนสิการแบบนี้เมื่อหูได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ให้เรามนสิการเลยค่ะ เราตั้งสติไว้ที่กายก่อนนะคะมีสติอยู่ที่กาย เมื่อหูได้ยินเสียงเราก็เพ่งมาที่หูนี่แหละค่ะวิญญาณ รู้แจ้งเสียงไม่ใช่เรารู้เสียง เราก็มนสิการอบรมสอนตนเองแบบนี้นะคะ แล้วทางจมูกล่ะคะ เนี่ยเมื่อได้กลิ่นใช่ไหมคะเรามีสติอยู่ที่กายใช่ไหมคะ ก็เมื่อกระทบจมูกกระทบกับกลิ่นปุ๊บเราก็มนสิการเลยค่ะอบรมสอนตนเองเลย จมูกเนี่ย วิญญาณ รู้แจ้งกลิ่นไม่ใช่เรารู้กลิ่น เราต้องอบรมสอนตนเองอย่างนี้ แล้วทางลิ้นล่ะคะ ทางลิ้นเมื่อลิ้มรสใช่ไหมคะ ถูกต้องกับรสเนี่ย เราก็ต้องมนสิการมีสติอยู่ที่กายมนสิการ ว่า วิญญาณทางลิ้นเนี่ยค่ะ รู้แจ้งรสไม่ใช่เรารู้รส ต้องมนสิการแบบนี้นะคะต้องมีสติอยู่ที่กายพระองค์ให้เรามีสติอยู่ที่กาย แล้วก็มนสิการอบรมสอนจิตตนเอง ว่า อายตนะคือกายเราก็มีร่างกายกันทุกคนใช่ไหมคะ เมื่อกระทบสัมผัสกับ ความร้อนความเย็น ถ้าเราไม่ได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็จะคิดว่าเป็นเราร้อนเราเย็นใช่ไหมคะ เมื่อเราได้เรียนมาแล้วเราก็ต้องน้อมมาปฏิบัติ เราก็ต้องมีสตินึกมาที่กาย เมื่อถูกตอนนี้พัดลมโดนตัวคุณครูพี่ช่อใช่ไหมคะครูพี่ช่อก็จะ ต้องมนสิการสอนตนเองว่า วิญญาณทางกายรู้แจ้ง สัมผัส ไม่ใช่เรารู้แจ้งไม่ใช่เรารู้สัมผัส ถ้าทางใจล่ะคะ เมื่อกระทบกับธรรมารมณ์ใช่ไหมคะ อารมณ์ กระทบอารมณ์ดีไม่ดีเนี่ยค่ะ เราก็มนสิการเลยค่ะว่า มโนเนี่ยก็คือวิญญาณ รู้แจ้งธรรมารมณ์ ไม่ใช่เรารู้แจ้งอารมณ์ไม่ใช่เรารู้แจ้งธรรมารมณ์ เราต้องมนสิการอย่างนี้ ถ้าเราไม่ได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยเราก็จะยึดว่า เวลาที่เราเห็นเราก็จะคิดว่าเป็นเราเห็นใช่ไหมคะพอตากระทบกับรูปเนี่ยเราก็จะคิดว่าเนี่ยเป็นเราเห็น แต่พอเรามาเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเรารู้แล้วพระองค์ตรัสว่า ตาเนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะ คือตาเนี่ยเป็นรูปใช่ไหมคะเมื่อมีวิญญาณ เนี่ยเขาไปรู้แจ้งรูป เรา ก็มนสิการอบรมจิตสอนจิตตนเองนี้ว่าวิญญาณเนี่ยรู้แจ้งรูปไม่ใช่เราเห็นรูป ถ้าเราเรียนแล้วเราไม่น้อมมาเราก็จะไม่สามารถที่จะพ้นจากการยึดว่าตาเป็นของเราใช่ไหมคะเรียนแล้วก็ต้องน้อมมาปฏิบัติด้วยไม่ใช่ว่าเรียนเฉยๆนะคะ และถ้าคนที่ไม่ได้เรียนเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อที่เราจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่า เนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นของเรา ถ้าไม่งั้นเราก็จะต้องเกิดมามีตามีหู มีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจอีกใช่ไหมคะการที่เรายึดอย่างเนี้ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง เนี่ยพอเรามาเรียนแล้วเราก็จะได้ รู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยการที่น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติจึงจะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ ถ้าเรียนอย่างเดียวแล้วไม่น้อมมาปฏิบัติก็จะไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง จึงต้องให้มาเรียนรู้และก็มาทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะเนี่ยดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ในหมวด6นะคะ ปสาทิกสูตรเนี่ยเดี๋ยวครูพี่ชอบจะทวนให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายธรรมมีประเภทละหกละหกที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้ว มีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกัน พึงสังคายนาไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืนตั้งอยู่นานนั้น พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมาก เพื่อความสุขแก่ชนมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เนี่ยค่ะ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเกี่ยวกับอายตนะทั้งหกเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ย ได้น้อมนำมาปฏิบัติ เพื่อที่จะได้รู้เห็นตามความเป็นจริง เพื่อที่เราจะได้ไม่ยึดว่าตาเป็นของเราหูเป็นของเราจมูกเป็นของเราลิ้นกายใจเนี่ยเป็นของเรา ถ้าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงว่าแต่ละอย่างเนี่ยเขามีหน้าที่ เราก็จะไม่ยึดใช่ไหมคะ เราก็จะปล่อย สภาวะนั้น เราก็จะพบกับความสุข คือประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือการที่เราจะมีความสุข เราไม่ได้ยึดในสิ่งนั้นแล้วสิ่งที่มันทำให้เราเป็นทุกข์เพราะว่าเราไม่รู้ เพราะเรามีอวิชชา ที่เรามาเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าและน้อมมาปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้เกิดวิชา ให้เกิดความรู้ รู้ตามความเป็นจริง ว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรา มันไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เราก็จะได้ไม่ยึด แล้วเราก็จะพ้นจากทุกข์ เมื่อเราปฏิบัติ น้อมมาปฏิบัติเนี่ย ทำความเพียรกระทำบ่อยๆ กระทำมากๆ เจริญให้กุศลเนี่ยเจริญมากๆ ก็คือให้พวกเราเนี่ยนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ให้เรามีสติอยู่ที่กาย แล้วก็พิจารณา ด้วยการที่เราเนี่ยอบรมตนเอง สอนจิตตนเอง ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนะคะ ให้เราอบรมจิตตนเอง สอนตนเองว่า เนี่ยเมื่อเวลาที่ตาเห็นรูปเนี่ย เราให้เราอบรมสอนตนเอง นำพุทธพจน์พระดำรัสของพระองค์เนี่ยค่ะ มาอบรมสอนจิตตนเองว่า เนี่ยขณะนี้วิญญาณรู้แจ้งรูป ไม่ใช่เราเห็นรูป ขณะนี้ วิญญาณทางตารู้แจ้งรูปไม่ใช่เรารู้แจ้งรูป เมื่อเวลาที่หูได้ยินเสียงใช่ไหมคะ ให้เรามีสตินึกมาที่กายเลยค่ะ แล้วก็เพ่งไปที่หูนั่นแหละค่ะก็มนสิการสอนตนเองว่า ขณะนี้วิญญาณรู้แจ้งเสียง วิญญาณทางหูเนี่ยค่ะรู้แจ้งเสียงไม่ใช่เรารู้เสียง ตั้งสติเฉพาะหน้านึกมาที่กาย พอจมูกนึกมาที่จมูกใช่ไหมคะจมูกได้กลิ่นเนี่ย เราก็มนสิการเลยค่ะว่าวิญญาณทางจมูกรู้แจ้งกลิ่นไม่ใช่เรารู้กลิ่น นึกมาที่ลิ้นขณะนี้เรารู้รสน้ำลายใช่ไหมคะ เราก็ มนสิการเลยค่ะสอนตนเองเลยค่ะอบรมจิตตนเองว่า ขณะนี้วิญญาณทางลิ้น รู้แจ้งรสไม่ใช่เรารู้รส เมื่อกายขณะนี้นะคะกายถูกต้องพัดลมก็มีความเย็นใช่ไหมคะ เราก็มีสตินึกมาที่กาย ขณะนี้วิญญาณทางกาย รู้แจ้ง สัมผัสไม่ใช่เรารู้สัมผัส ทางใจกระทบกับธรรมารมณ์ไม่ว่าจะ อารมณ์ดีหรือไม่ดี เราก็มนสิการว่า วิญญาณรู้แจ้งธรรมารมณ์ไม่ใช่เรารู้แจ้งธรรมารมณ์นะคะเราก็ทำอยู่อย่างนี้อบรมสอนจิตตนเองอยู่อย่างนี้ ในเมื่อเราได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราได้เรียนแล้วเราก็ต้องน้อมมาปฏิบัติสอนตนเองแบบนี้ในทุกๆวันทุกๆขณะเพราะว่า เรามีตาอยู่แล้วใช่ไหมคะเรามีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเนี่ยเราห้ามการกระทบการสัมผัส การเห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องนำคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะมาอบรมเพื่อที่เราจะได้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าเราทำอยู่แบบนี้ทุกๆวัน เราจะพ้นจากทุกข์ได้ไหมคะ พ้นได้นะคะเพราะว่า เรารู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นความโชคดีนะคะที่เราได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเราสามารถที่จะน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน ชื่อว่าเราไม่เสียชาติเกิดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็ได้พบพระพุทธศาสนา แต่ยังมีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า และที่ยิ่งจะประเสริฐไปยิ่งกว่านั้นก็คือการที่เราสามารถที่จะน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติมาอบรมจิตสอนจิตตนเอง และทำตนเองให้พ้นจากความทุกข์นั้นได้ ให้เราเห็นตามความเป็นจริงได้ ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเราไว้นะคะ ที่โชคดีที่มีพระสงฆ์สาวกรุ่นก่อนๆแล้วรักษาสืบทอดมาจนถึงรุ่นของพวกเรานะคะทำให้เราเนี่ยได้ยินได้ฟัง แล้วก็ได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เป็นความโชคดีมากเป็นลาภอันประเสริฐนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ไม่ควรที่จะทำตนให้ เสียชาติเกิดนะคะ ต้องรีบขวนขวาย นำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตนเองได้เรียนมานี่แหละค่ะมาประพฤติปฏิบัติเพราะว่า ความตายเนี่ยมีอยู่กับเราทุกคนอยู่ตลอด ทุกเมื่อตลอดเวลานะคะเราก็ไม่ควรที่จะประมาท เราต้องอบรมสอนตนเองอยู่ทุกๆขณะไม่ว่าจะ เห็นอะไรได้ยินอะไร ได้กลิ่นได้ลิ้มรสได้ถูกต้องสัมผัสอะไรเราก็ต้องอบรมสอนตนเองอยู่ตลอด ไม่ปล่อยให้ตนเองเนี่ยประมาทนะคะ ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดคนที่รักเรามากที่สุดก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะ พระองค์ยัง ตรัสรู้สัจจะความจริง แล้ว คำสอนของพระองค์ก็คือพระธรรมเนี่ยค่ะยังอยู่มาจนถึงรุ่นของพวกเราพระองค์มีพระเมตตามากนะคะเราต้องนึกถึงพระองค์ให้มากแล้วนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระองค์ให้มากนะคะแล้วก็น้อมมาประพฤติปฏิบัติให้ได้ค่ะ ก็วันนี้คุณครูพี่จ้อนะคะก็ได้นำธรรมะดีๆนะคะซึ่งท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะมาเรียบเรียงเป็นหลักสูตรทำให้พวกเราเนี่ยได้ง่ายต่อการศึกษาและก็เรียนรู้และก็ยังได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยนะคะก็ฝากทุกท่านไว้นะคะอย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ก็ทุกท่านนะคะที่อยากจะสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าช่วยกันรักษาแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนานะคะก็ บูชาธรรมหนังสือหรือวิทยุเสียงธรรมได้นะคะเป็นการสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะพวกเราจะไม่เป็นบุรุษคนสุดท้ายนะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 0897848123 0897848123 123 ค่ะ ก็วันนี้ก็ครูพิชอบก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขพ้นจากทุกข์ให้ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานตามเหตุตามปัจจัยที่ท่านได้กระทำไว้ดีแล้ว ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะ